เริ่ม record แล้วเนาะ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดวิดีโอแล้วก็แปลงเป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม นะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาที่ Google Chrome นะครับ Google Chrome กันก่อนนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ Google Chrome อ่าเราก็มาเลือก สมมุติว่าตัวนี้ใหม่เนาะแล้วก็มาพิมพ์เลือกคำว่า ดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลด YouTube ออนไลน์ฟรีตรงนี้นะครับ พิมพ์ตรงนี้เข้าไปปุ๊บ ก็จะได้ตัวนี้มานะครับ ตัวนี้ ตัวดาวน์โหลดมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ และทีนี้ หลังจากดาวน์โหลดวิดีโอเสร็จแล้วนะครับ ลงเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาแปลงไฟล์นะครับแปลงไฟล์จาก เอ็ม พี สี่ ก็คือไฟล์วิดีโอนะครับให้มันเป็น เอ็ม พี สาม นะครับ ซึ่งตัวนี้ดาวน์โหลดลงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะเป็น เอ็ม พี สี่ ยังเป็น วิดีโออยู่นะครับทีนี้ เราก็มาพิมพ์เลือกคำว่าแปลงไฟล์แปลง เอ็ม พี สาม แปลง เอ็ม พี สี่ เป็น เอ็ม พี สาม อย่างนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วผมจะมาเลือกตรงนี้นะครับ เป็นออนไลน์ Audio Converter แปลงไฟล์เสียงให้เป็น เอ็ม พี สาม เป็นเว็บเป็น เอ็ม พี สี่ เป็นอะไรต่างๆมากมายเลยนะครับหน้าตาตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้ เราจะมาดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดวิดีโอเนาะ ทีนี้เราก็จะต้องมาเลือก ไฟล์วิดีโอนะครับ เอาเปิด YouTube เนาะ เราจะเลือกเอาสัก เรื่องหนึ่ง สมมุติว่าผมจะเลือกเอา ไฟล์วิดีโอที่เป็น คำสอนของพระพุทธเจ้าเนาะ พระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลก คลิกเข้าไปปุ๊บแบบนี้เนาะ แล้วก็ ตรงนี้ ยาวสามสิบแปด นาทีเนาะ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาก๊อปเอาตัวของเราตัวนี้ขึ้นครั้งแรกมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ขึ้นครั้งแรกมันจะเป็นแบบนี้คลิกครั้งแรกนะครับ เราคลิกครั้งที่สองนะครับมันจะขึ้นเป็น ดับเบิลยู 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 นะครับแบบนี้นะครับเราก็สามารถที่จะแดกเลือกเอาเลยนะครับแดกเลือก เดคาด นะครับ แล้วก็คลิกขวา เลือกคำว่าคัดลอกนะครับ คัดลอกตรงนี้ เมื่อเราได้ ไฟล์วิดีโอเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปเลือกที่ คำว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ แล้วก็ เอา ยู อาร์ แอล ที่เรา Copy ไว้สักครู่นี้นะครับ มาวางลงตรงนี้นะครับ วางปึ๊บลงไป แล้วก็ Ctrl V หรือว่าคลิกขวา แล้วก็เลือกคำว่าวางตรงนี้นะครับ Ctrl V เป็นคีย์ลัดนะครับ เป็นคีย์ลัด คลิก Ctrl แล้วก็บวกตัว V นะครับ ก็เป็นวางเหมือนกัน ตัวนี้เป็นคีย์ลัดทั้งหมดนะครับ Ctrl Z Ctrl Shift Z อย่างที่เนี่ยนะครับ มีคีย์ลัดให้เราเลือกนะครับอ่าแล้วก็ Ctrl V หรือว่าวางลงไปนะครับ หลังจากนั้นก็คลิกคำว่าดาวน์โหลดนะครับ มันก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อ หน้าจอมันขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็คลิกคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ออนไลน์เขาก็จะดาวน์โหลดไฟล์โปรแกรมให้เรานะครับ ตรงนี้นะครับ เราคลิกคำว่าดาวน์โหลด ดาวน์โหลดตรงนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นมาเรียบร้อยแล้วปึ๊บวิดีโอมันจะอยู่ตรงไหนนะครับ เราสามารถที่จะเปิดวิดีโอได้นะครับ หรือว่าเราต้องการอยากดูว่ามันอยู่โฟลเดอร์ไหนก็คลิกเข้าไปนะครับ ปึ๊บ อ๋อวิดีโอมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ก็แสดงว่า มันมาอยู่ใน โฟลเดอร์ของคำว่าดาวน์โหลดดาวน์โหลดในเครื่องเราก็มาคลิกตรงนี้นะครับ ตัวเดียวกันนะครับ หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้ว สมมุติว่าเรา ดาวน์โหลดไฟล์มาเนาะ มีหลวงปู่มั่น มี ธุดงค์แดนลาวธุดงค์ถ้ำสาริกาแบบนี้เนาะเรา ได้มาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะแปลงไฟล์นะครับ เราจะแปลงไฟล์แล้วก็กลับไปที่ ตรงนี้นะครับ กลับไปที่ Google Chrome ที่เราเลือกไว้สักครู่นี้ครับกรณีที่มันขึ้นหัวแบบนี้นะครับของผมมันจะขึ้นทันทีแบบนี้นะครับ เวลาเราเลือกเนาะ ผมจะ ปิ๊บแบบนี้เนาะถ้ามันมาแบบนี้แล้วเนาะให้เรามาคลิกตรงที่รูปดาวตรงนี้นะครับ แล้วก็ bookmark นะครับ bookmark แล้วก็คลิกคำว่าเสร็จสิ้นตรงนี้นะครับ เสร็จคลิกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะขึ้นให้แบบนี้นะครับ สมมติว่าเราเปิดปั๊บมันก็จะขึ้นอยู่หัวแบบนี้ หรือว่าเราจะมาบวกเพิ่มตรงนี้ก็ได้นะครับ เพิ่มทางลัดตรงนี้ก็ได้ ซึ่งผมก็สามารถที่จะเอา <coughs> Google Photo เอาได้อะไรต่างๆ เอา Gmail มาวางไว้ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะมาเปิด โครมขึ้นมามันก็โชว์ทันทีนะครับนี้อ่ะทีนี้เรามา แปลง ให้เป็นเสียงนะครับ แปลงให้เป็นเสียง แปลงจาก เอ็ม พี สี่ หรือว่าไฟล์วิดีโอให้เป็นไฟล์เสียงนะครับ แล้วก็คลิกเปิดไฟล์เข้าไปนะครับ คลิกเปิดไฟล์เข้าไป สมมุติว่าเราจะแปลงทั้งสามเรื่องตรงนี้แล้วก็ คลิก shift ค้างไว้แล้วก็เลือกไปเลยนะครับ หรือว่าจะเอาเรื่องเดียว เอาเรื่องเดียว ก็ได้นะครับ เอาเรื่องเดียวหรือเอาสองเรื่องสามเรื่องนะครับ สมมุติว่าผมจะเอาสองเรื่องเนาะ ก็คลิก Control ข้ามมาตรงนี้นะครับ ก็คลิก Open นะครับ หลังจากนั้น ไฟล์เขาก็จะอัปโหลดนะครับ อัปโหลดไฟล์ที่เราโหลด วิดีโอไว้สักครู่นี้นะครับ ซึ่งขั้นตอนตรงนี้มีอยู่สามขั้นตอนนะครับ ก็คือหนึ่ง ก็คือเปิดไฟล์เข้ามาสองขั้นตอนที่สองเลือกว่า ให้แปลงไฟล์วิดีโอตัวนี้เป็นอะไรเป็น เอ็ม พี สาม เป็นเสียงเรียกเข้า ของ โทรศัพท์ของเราแบบนี้นะครับ แล้วก็มันมีคุณภาพที่เสียงที่เราต้องการนะครับ มีประหยัดมีมาตรฐานมีดีมีดีที่สุดนะครับ ผมก็เลือกเอามาตรฐานนะครับเอาเสียงมาตรฐาน แล้วก็ขั้นตอนที่สามก็คือแปลงไฟล์หลังจากเขาดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับ อ่ารอเขาแป๊บหนึ่งนะครับ ปึ๊บเรียบร้อยครับ เขาดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่า มันมันมีเรื่องซ้ำกันเราก็สามารถที่จะคลิก คลิกปิดตรงนี้ได้นะครับ เอาตรงนี้ออกได้นะครับ สมมุติว่าอ่าเรามันซ้ำกันเนาะเราจะไม่ render ให้เป็น เอ็ม พี สาม ทั้งสองแล้วก็สามารถตัดออกนะครับ ตอนนี้ผมจะไม่ตัดออกผมจะแปลงเป็น เอ็ม พี สาม ก็เลือกตรงนี้นะครับ เลือกเป็น เอ็ม พี สาม ตรงนี้นะครับ คุณภาพมาตรฐาน เอาคุณภาพเสียงของมาตรฐาน ลำดับที่สามก็ขึ้น ตรงนี้แปลงไฟล์นะครับ คลิกแปลงไฟล์เลยนะครับ กำลังแปลงให้เป็น เอ็ม พี สาม นะครับ รอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ แปลงเป็น เอ็ม พี สาม นะครับ ก็เอาไปตรงนี้ผม โหลด เกี่ยวกับธรรมะโหลดเกี่ยวกับคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ เอาไปให้คุณแม่ที่นอนติดเตียงนะครับ ผู้ป่วยเป็นผู้ป่วยติดเตียงมาเป็นปีแล้วนะครับ ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมนะครับ เมื่อวานนี้ก็เอาไปให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็เปิดฟังทันทีนะครับ ยกมือ พนมไหว้ฟังธรรมไปด้วยนะครับ ดู ท่านมีความสุขมากนะครับ คงจะอายุยืนยาวไปอีกหลายปีนะครับ จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวถ้าจิตแข็งแรงนะครับร่างกายก็จะแข็งแรงไปด้วยนะครับดังนั้นผมก็เลย ใช้วิธีการนี้นะครับเพราะว่า น้องสาวนั้นซื้อวิทยุนะครับให้ฟังทาง เอฟ เอ็ม นะครับรายการธรรมะกว่าที่จะถึงรายการก็ ต้องรอทุกวันนะครับต้องรอทุกวันไปเห็นแบบนั้นแล้วก็เลยมีแนวคิดมีไอเดียว่าเราน่าจะ ใช้สิ่งที่มีอยู่ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์แล้วก็ผมมาแปลงไฟล์จากไฟล์วิดีโอไฟล์คำสอนไฟล์พระเทศอะไรต่างๆนะครับไปให้มาแปลงไฟล์เป็น เอ็ม พี สาม แล้วก็อัดใส่ memory card อัดใส่ แฟลชไดรฟ์นะครับไปเสียบวิทยุที่มันสามารถที่จะใช้เป็น รับ แฟลชไดรฟ์ได้นะครับเป็นลำโพงบลูทูธไปให้คุณแม่เมื่อวานนี้นะครับท่านก็ดีใจมากนะครับช่วงนี้ เรารอให้เขาแปลงไฟล์เป็น เอ็ม พี สาม ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูว่า อาจจะทำอย่างไรนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ท่านใดที่ต้องการจะแปลงไฟล์หรือว่าอะไรต่างๆไปให้คนที่เรารัก ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมฟังนิทานอะไรต่างๆซึ่งอยู่ใน YouTube มันมีอะไรต่างๆมากมายนะครับผมก็เลือกเอาเรื่องรามเกียรติ์มั่งเลือกเอาเรื่องพระมหาชนกมั่งนะครับเลือกเอาผาแดงนางไอ่เลือกเอาเป็นนิทานเป็นเรื่อง เล่าสั้นๆนะครับประมาณสักสิบนาทียี่สิบนาทีสามสิบนาที แล้วก็ไปให้คุณแม่ฟังอ่ะแปลงไฟล์เสร็จเรียบร้อยการแปลงไฟล์สองไฟล์เสร็จสิ้นเขาบอกนะครับหลังจากนั้นเราก็คลิกดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะไปอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดในเครื่องคอมของเรานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาคลิกตรงนี้แปลงไฟล์อีกตรงนี้นะครับสมมติว่าผมดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะก็ ไปดูที่ ไฟล์ดาวน์โหลดนะครับนี่ ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ คลิกเข้าไปนะครับมันเป็นโฟลเดอร์นะครับเป็นเสียง หลวงปู่มั่นนะครับ ตรงนี้นะครับ เราลองฟังเสียงดูนะครับ ชัดเจนไหม อืม อ่า อ่าแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ครับเสียงชัดเจนมากเลยครับ แล้วก็สามารถที่จะ เอาไฟล์ตัวนี้ไปรวมกันเป็นโฟลเดอร์นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วทีนี้ผมก็ได้ดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้นะครับเป็นเสียงคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ ซึ่ง หลังจากดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็แปลงไฟล์เอามาเรียงกันไว้แบบนี้เรื่องภาพยนตร์เรื่องพุทธศาสดา เรื่องรามเกียรติ์เรื่องทศชาติศาสตร์ชาดกพระมหาชนกนะครับเรื่องคำสอนของพระพุทธเจ้า เรื่องผาแดงนางไอกำเนิดแม่น้ำโขงคำสาปเวียงจันทร์ คำชะโนด เมขลา อนันตนาคราชกำเนิดพระพุทธเจ้าหลวงปู่ขาวเล่าถึง ปู่ศรีสุโธหลวงปู่มั่นกับหลวงปู่เสาธุดงค์แดนลาว หลวงปู่มั่นภูริทัตโตธุดงค์ถ้ำสาริกาแบบนี้นะครับผมก็ได้ สิบห้า สิบหก เรื่องอยู่นี้แล้วก็ เอา ก๊อปไฟล์ตรงนี้นะครับลง handy drive ก๊อปปี้ลง handy drive นะครับแล้วก็ส่งไปให้คุณแม่ได้รับฟังกันนะครับ ท่านใดที่สนใจที่จะ แปลงไฟล์ จากวิดีโอเป็น เอ็ม พี สาม นะครับก็ง่ายๆแบบนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันแล้วกันนะครับท่านใดที่มีไอเดียมีอะไรต่างๆอื่นๆอีกนะครับก็ช่วยสอนแนะด้วยนะครับส่วนผมก็เรียนรู้ศึกษาตรงนี้ เป็นเรื่องที่ง่ายๆแล้วก็ทุกคนที่สามารถทำได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหมอบัวลาพาเพลินกันแล้วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
สาธุไหม <laughs> สาธุ ฟังธรรมะไปเรื่อยๆ เป็นนิทานไปนำเรียนรู้ธรรมะไปนำ อืม อืม
ข้าพเจ้าพิจารณาลักษณะของ
โทรศัพท์นั่นละ
เป็นพระพุทธเจ้า
ตัวนี้เด้อ
จะเป็นสัตว์
คอยแห้งกันอยู่เด้อ
และนำสั่งสอนสัตว์โลก
ตัวตัวนี้บ่แม่นตัวไหนบ่แม่นเนี่ยตัวไหนหาคลื่นเนี่ยฟังวิทยุก็ได้
โดยไม่มีศาสดาอื่นใด ยิ่งใหญ่ไปกว่า
ฟังวิทยุก็ได้ ตัวไหนนี่หาคลื่นตัวนอกตัวเหลืองๆนี่คือเปิดปิด นี่ปิด นี่ เปิด คันสมมติว่าให้ขี้คร้านฟังเรื่องนี้เนาะแต่กด
เราเป็นผู้เลิศในโลก
กดตัวนี้เดินหน้าไปเรื่อยๆกดปั๊บมันก็จะเปลี่ยนเรื่องใหม่กดปั๊บมันก็จะเปลี่ยนเรื่องใหม่แต่ว่าเรื่องนี้มัน
เราเป็นผู้เจริญที่สุดในโลก เราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลก
โดนประมาณจะ
ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย
ชั่วโมงหนึ่งเกือบชั่วโมงหนึ่ง
บัดนี้ภพใหม่ไม่มีอีก
ฟัง หาปลั๊กมาเสียบ อ่า อ่า การ อัน โอเค ถ่ายภาพนิ่งแล้วมั้งเท่า เฮ้ย เรื่องมันบอก อ่า แม่จับซะก่อนอ่า ถ่ายภาพนิ่งยัง
หนึ่ง
เออ
ข้าพเจ้าพิจารณาลักษณะของข้าราชโอรสแล้ว
อ่า โอเค
ขอทำนายว่า ในภายภาคหน้า
แต่มัน
ถ้าอยู่ครอง
แต่มันดังแห้งกับควันลงแต่มันบริยินกับเออ
จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิปราบปรามได้ชัยชนะในแผ่นดิน
อ่าอ่า ฟังได้บ่เขาต้องรออนุญาตก่อนอ่าโอเค
เป็นพระพุทธเจ้า
มีนิทานให้ฟังเบิดมือเบิดเว้นล่ะ
ลาเหตุและ